นะครับต่อมานะ เออนานาเซะนะนานาเซะใช่ป่าวะผมจำชื่อไม่ค่อยได้นานาเซะนี่ผมให้อยู่เฉยๆแล้วกันนะไม่มีบทนะครับแล้วก็ เอ้ยใครวะ ซูมดิ นี่ใครอ่ะคิโยระเหรอน่าจะคิโยระนะครับคิโยระเนี่ยที่ผมอ่านยังไม่ถึงนะเออมันยังไม่มีบทนะแต่มันจะมีบทใน พี เอ็กซ์ จี ใช่ไหมเออผมก็ค่อนข้างที่จะสนใจตัวละครนี้อยู่นะตอนนี้เฉยๆไปก่อนแล้วกันนะแต่ character design ค่อนข้างที่จะเท่นะบอกตามตรงนะครับต่อมาคุโรนะนะครับคุโรนะนี่ให้อยู่ ชอบมากไปอีกตัวแล้วกันนะครับชอบการ tag team ของมันกับอิซังินะเป็นการ tag team ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับอะไรนะอ่าดาวใช่ป่ะดาวดาวสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้รถไฟสักอย่าง ขอไปนะผมจำชื่อ tag team มันไม่ได้แล้วนะครับเอาง่ายๆก็คือนั่นแหละนะครับนะสำหรับ tag team มันกับอิซังิเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะเป็นคู่หูที่เอ่อจะต่างกับฮิโอรินะครับคือคุโรนะเนี่ยมันจะไม่เข้าใจอิซังิหรอกนะครับแต่ว่ามันเล่นตามอิซังิได้ทุกท่วงท่าเลยนะก็เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะเป็นตัว sup โนหนึ่งเลยมั้งนะครับนะปัจจุบันนี้นะถ้าที่ดูนะเป็นหนึ่งในตัว sup สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับคุโรนะนะแล้วก็เมสซี่แห่งอาโอโมริมึงอยู่มึงใครไปแล้วกัน ไม่รู้ความจริงมันอาจจะเก่งมากนะเว้ยมันมาถึงรอบปัจจุบันได้เลยนะเว้ยแต่แม่งไม่ได้โชว์เว้ยผมว่าก็คือแบบคือคือคือมันจะฮามากถ้าแบบยันจบซีรีส์แล้วแบบแม่งพี่แกไม่ได้โชว์หรือแบบตอนจบซีรีส์พี่แกแม่งแบบโชว์ของแล้วแม่งเก่งสุดใน Blue Lock อะไรอย่างเงี้ย แม่งจะแบบ ฮาจัดเลยนะอย่างนั้นอ่ะเออนะแต่ตอนนี้ก็ให้อยู่มึงใครไปก่อนแล้วกัน ใครอ่ะ แม่งโผล่มารอบเดียวนะครับต่อมาแล้วก็โอ้โห ตัวประกอบเน้นๆเลยเต็มไปหมดเลยตัวประกอบโอ้อะไรใครบ้างวะเนี่ย ใครบ้างวะเนี่ยฮัลโหล นี่กูต้องเลื่อนอีกโอ้โหอืมอืมโอเคมาหมดแล้วนะครับต่อมากับพี่ชายของลินนะครับไซอิโตชินะครับไซเนี่ยผมให้อยู่ที่เอ่อ เอ่อเฉยๆดีไหมวะ ผมให้เฉยๆแล้วกันนะกับน้องมันไปนะครับไซผมให้เฉยๆกับน้องมันนะผมรู้สึกว่ามันเป็นมันก็คล้ายๆน้องมันนะเออก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะก็อยู่มาข้างๆน้องมันไปแล้วกันในพี่น้องหักเหลี่ยมโหดเลยนะ <laughs> ต่อมานะครับกับนี่เลยนะครับอ่ามันชื่อว่าอะไรวะชิบหายอย่าบอกนะกูลืม <laughs> อะไรวะ The Snake God อะ The God of Snake อะอ่า ชิบหายแล้วมันชื่ออะไรวะ ผมลืมชื่อมันได้ไงอะกัปตันน่ะแนวหลังอะ เฮ้ย ทำไมผมถึงรู้สึกปวดอุกบาลที่ผมไอ้ที่ทำไมผมรู้สึกแม่งกูพูดลิ้นพันแล้ว <laughs> ทำไมผมถึงรู้สึกเครียดกับการที่ลืมชื่อขนาดนี้รู้ป่ะเพราะผมอวยสุดใจไว้ตัวละครเนี้ยแต่มันชื่อว่าอะไรวะ <laughs> ไม่ได้อ่านนาน ไม่ชื่อว่าอะไรวะชิบหายแล้ว ช่างมัน <laughs> ทำไมจำชื่อไม่ได้ แต่เป็นตัวละครที่ผมอวยสุดใจนะ ผมชอบดีไซน์มันมากเลยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบตัวละครที่ดีไซน์แบบว่าไว้หนวดเหมือนกันนะ เออ ไว้เคราไว้หนวด แล้วก็แบบว่าเก่าๆหน่อยนะครับ เออ ตัวละครประมาณนี้ผมชอบมากนะครับ แต่ว่าแบบ มันชื่ออะไรอ่ะ ทำไมผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ ขนาดตัวประกอบเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าแม่งชื่อกริมนะเว้ย แต่แบบทำไมผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้วะ แป๊บหนึ่งรับไม่ได้ search แป๊บ อ๋อโอเค รู้แล้วรู้แล้ว โอ้โหแม่งลืมได้ไงเนี่ย ชื่อลูกพี่กูนะครับ โอลิเวอร์ไอคุนะครับ ไอคุไอคุโอเค โทษทีนะครับพี่ครับ ลืมเฉยเลยนะอวยสุดใจอีกตัวหนึ่งนะเป็นกองหลังที่มีอดีตที่ตอนแรกเป็นกองหน้าสุดท้ายก็ผันตัวเป็นกองหลังใช่ไหมแล้วก็แบบฉากย้อนอดีตตอนยูยี่สิบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรทุกอย่างการเข้าโซนตาสองสีแม่งโคตรเท่เลยเว้ย เออนะครับก็อวยสุดใจไปเลยนะสำหรับโอลิเวอร์ไอคูโดยเฉพาะตอนกระโดดรับบอลแล้วแม่งมีงูออกมาเนี่ยแม่งโอ้โห เท่จริงนะครับตัวละครนี้สุดยอดนะครับสไตล์อะไรนะเอ่อสไตล์แบบ ตัวละครนี้ผมจะเอาไปเทียบกับตัวอะไรดีวะตอนนี้ผมออกนึกออกจะมีนาฮาวาจินจากไอเว็บตูนอะแต่แบบนั่นมาเว็บตูนเนี่ยถ้าเอาเทียบกับตัวละครในอนิเมะจะมีอะไรวะ ที่แบบสไตล์เนี้ยอ่าผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะใครที่รู้ว่าพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะเออเอาเป็นว่าไปตัวตัวละครต่อไปเลยนะกับไอ้นี่ครับเซนโดนะครับเซนโดนี่ก็อยู่เฉยๆไปแล้วกันนะมันรู้สึกว่าไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวประกอบนะดาไรอย่างเงี้ยดาไรนะครับแล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่นะครับเหล่าตัวประกอบทั้งหลายนะครับที่เอ่อไม่ได้มีบทนะแล้วก็มือโกใช่ไหมมือโกสุดกระจอกนะสู้โกดกามารู้กูไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็นี่ครับลินอิโตชิร่างบ้านะครับร่างบ้านะผมให้อยู่ชอบอยู่ไปแล้วกันนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบตัวละครที่มันสุดนะครับซึ่งอันนี้ก็บ้าสุดอีกเช่นเคยในอีกตัวหนึ่งนะเออในซีรีส์นี้เนี่ยคนบ้าไม่เต็มเต็งนี่เยอะเหลือเกินนะ <laughs> ก็อยู่นี่ไปเลยครับลินอิโตชินะร่างบ้านะอยู่ชอบอยู่ไปแล้วกันนะครับต่อมาครับโนเอลโนอาเนาะ โนเอลโนอาพูดตามตรงผมเฉยๆว่ะ เออผมไม่ได้อะไรกับโนเอลโนอารู้สึกแบบเฉยๆมากนะส่วนไกเซอร์เนี่ยไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดได้เห็นนะ flashback มันผมอาจจะชอบมันขึ้นมาก็ได้นะใครจะไปรู้นะแต่ส่วนตัวผมตอนนี้นะผมรู้สึกว่าผมเฉยๆกับไกเซอร์นะแล้วก็ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าเนสเท่าไหร่นะ <laughs> ถึงแม้ว่าเนสเนี่ยจะรู้ย้อนอดีตมันแล้วก็ยังไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันอยู่ดีนะไม่ชอบ character design มันไม่ใช่อะไร <laughs> นะเออนะผมรู้สึกว่ามันเออมันมันเกาะไปอ่ะ <laughs> มันไอ้อะมันจะเกาะไกเซอร์อย่างเดียวเลยมันไม่ใช่เรื่องนะผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะต่อมากับกริมนะกริมนี่ก็เฉยๆนะกริมก็เฉยๆนะพวกตัวประกอบพวกนี้ก็ไปเออพวกตัวประกอบนะลงไปนี่เลยกันลงไปนี่หมดเลยนะมานี่โอ้โหบะเดี๋ยวที่เหลือนี่มันตัวประกอบหมดแล้วปะเนี่ยชิบหายแล้วอ๋อไม่ไม่ไม่ยังมีนี่อยู่นะครับกับลาวินโฮนะครับลาวินโฮเนี่ยก็ อ่าชอบอยู่นะอ่าลาวินโฮชอบอยู่นะเป็นเหมือนบาจิระนะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าบาจิระเวอร์ชันโต ประมาณนั้นนะครับแล้วก็นี่ครับกับอ่าเพื่อนของไอเนี่ยเพื่อนของสนัฟฟี่ใช่ไหมถ้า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 จำได้น่าจะใช่นะน่าเป็นเพื่อนของสนัฟฟี่นะครับก็ไม่มีบทนะมึงใครไปแล้วกันนะครับแล้วก็โอ้โหบานเลยพวกนี้นะแล้วก็คริสปรินซ์นะครับคริสปรินซ์เนี่ยผมก็ได้ชอบช็อตอ่ะชอบช็อตนี้สุดเลย pathetic นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช็อตที่อ่ะผมต้องบอกผมอ่านเป็นอิงนะอ่ะ Blue Lock นะครับผมอ่านเป็นอิงนะซึ่งก็เรียกได้ว่ามันแปลออกมาเนี่ยแม่งแบบว่าพอมีแบบเป็น panel color ที่แบบ เอฟ ซี เขาไปทำมาเนี่ยโอ้โหแม่ง แม่งเท่จริงว่ะนะครับฉะนั้นก็ให้อยู่ชอบอยู่ไปเลยแล้วกันนะจาก panel นั้น panel เดียวเลยนะไม่งั้นผมจะให้มันอยู่เฉยๆเหมือนนักแข่งคนอื่นไปแล้วนะเออนะครับแต่ว่า panel นั้น panel เดียวเนี่ยผมให้อยู่ชอบอยู่ไปเลยนะสำหรับคิดปิ้นนะครับต่อมาครับกับไอ้นี่ครับอาจิใช่ไหมเอจินะครับอยู่เฉยๆไปนะครับแล้วก็ตัวประกอบนะครับตัวประกอบตัว ตัวประกอบแหละ <laughs> เออประกอบนะครับแล้วก็โลกินะครับหรือเอ็มบัปเป้นะครับที่คนบอกกันนะแต่ผมไม่ได้ดูบอลนะว่ากันตามตรงนะผมดู Blue Lock แต่ผมไม่ได้ดูบอลนะก็ไม่รู้ว่าเอ็มบัปเป้เป็นใครหรอกนะครับก็เหมือนจะเป็นคนที่วิ่งเร็วใช่ไหมอ่าน่าเป็นต้นแบบโลกิอะไรประมาณนั้นเนาะก็ส่วนตัวผมให้โยโลกิอยู่ชอบอยู่นะเช่นเคยนะครับเพราะว่าอ่าเนี่ยช็อตนะช็อตวิ่งผมก็ชอบมากนะเป็นตัวละครที่วิ่งเร็วสุดในเรื่องแล้วเนาะก็เป็นตัวละครที่สุดยอดมากนะสำหรับเอ่อโลจูเลียโลกินะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครวัยแบบว่าวัยแบบยังไม่ได้โตเลยแต่แม่งน่าจะเก่งสุดในเรื่องแล้วมั้งในแบบ วัยรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับต่อมากับสนัฟฟี่นะสนัฟฟี่นี่ก็ชอบอยู่อีกเช่นเคยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบเพราะว่าความเหลี่ยมมันล้วนๆเลยนะผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอิซางิเวอร์ชันอัปเกรดนะครับก็เลยรู้สึกชอบมากนั่นเองนะสำหรับสนัฟฟี่นะครับต่อมากับใครก็ไม่รู้นะใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้แล้วก็เอ่อเอ่อดอนโรเลนโซกับชาวนะครับสองตัวสุดท้ายแล้วดอนโรเลนโซผมให้อยู่ เฉยๆแล้วกันนะเพราะผมรู้สึกว่าตัวละครมันก็มันก็เมากาวดีนะครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรนอกจากเมาไงเออนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายกับชาวนะครับก็ให้อยู่ชอบอยู่ด้วย character design pure ๆเลยนั่นเองนะครับก็โอเคครับจบไปแล้วคลิปนี้น่าจะตัดออกมาได้หลาย part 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 อยู่นะไม่รู้ว่าจะมีคนดูไหมนะเพราะว่าไม่ได้ทำ Blue Lock มานานแล้วนะขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ sub ให้ผมนะยังไม่ชอบยังไม่ต้องกดก็ได้นั่นเองนะอยากทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะส่วนนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ